ค่ะ ก็ศูนย์ Lifestyle and Wellness Medical Center นะคะ ก็จัดตั้งขึ้นเพื่อเราเน้นการสำคัญในการป้องกันโรคนะคะ แล้วก็การดูแลคนไข้แบบไม่ใช้ยาโดยการเน้นการปรับไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งศูนย์นี้ก็จะตอบโจทย์และในกลุ่มที่มีความเสี่ยงลดความเสื่อมถอยของเซลล์ลดความเสื่อมถอยของ ร่างกายนะคะ รวมถึงฟื้นฟูในคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้ว เป็นการปรับไลฟ์สไตล์ให้คำแนะนำเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ทำให้คนไข้สามารถลดการใช้ยาจนถึงหายขาดได้ค่ะ ซึ่งการปรับไลฟ์สไตล์ก็มีความสำคัญนะคะสำหรับความเสี่ยงในการเกิดโรคและก็การป้องกันโรคนะคะ ได้แก่ในโปรแกรมก็มีทั้งเรื่องปรับการนอนในคนที่นอนไม่ดีนะคะ หรือนอนกรนหมอก็ช่วยดูได้นะคะ เรื่องการออกกำลังกายแล้วก็จะมีโปรแกรมฟื้นฟูเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อการลดไขมันนะคะ เพราะว่าถ้าอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อก็จะลดลงตามวัยก็ทำให้เรามีปัญหาเจ็บป่วยง่ายหกล้มง่ายนะคะ แล้วก็ปรับเรื่องความเครียดโดยใช้ music therapy ก็ใช้เป็นดนตรีบำบัดนะคะ เพื่อช่วยลดความเครียดนอนดีด้วยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็แนะนำเรื่องอาหารนะคะ โดยการตรวจเนี่ยเราเน้นใช้ตรวจเครื่องมือเชิงลึกนะคะ วัดระดับเซลล์แล้วก็นอกจากนี้ก็วัดองค์ประกอบของร่างกาย แล้วก็มีการตรวจเลือดประกอบด้วยค่ะ เพื่อให้เราได้ประเมินความเสี่ยงแล้วก็รักษาได้ตรงจุดค่ะนะคะ เพราะว่าพออายุมากขึ้นบางทีกล้ามเนื้อก็น้อยไม่แข็งแรงไม่ยืดหยุ่น เพื่อประเมินนี่ก็คือการประเมินนะคะนี่เป็นใช้เครื่องหมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำให้ปัญหาเรื่องการนอนแล้วก็จะมี แพ็กเกจการประเมินเรื่องสุขภาพการนอนนะคะ แล้วก็มีทดสอบการทำงานของสมองกับความเครียดโดยใช้แบบสอบถาม หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคนไข้มีปัญหาในจุดไหน แล้วก็ทำโปรแกรมแต่ละจุด รวมถึงมีการประเมินเรื่องอายุผิวหนังด้วยนะคะว่าเรามีความเสื่อมเกินวัยไหมดูความแข็งแรงความยืดหยุ่น เม็ดสีคอลลาเจนอะไรเงี้ยมันก็จะมีเครื่องประเมินอายุผิวหนังด้วย หลังจากนั้นเราก็จะคุยกับคนที่มารับบริการนะคะว่าอยากได้แบบไหนก็ต้องดูตามที่สิ่งที่เขาอยากได้ด้วย แต่ถ้าประเมินแล้วทุกอย่างดีเราก็แนะนำเออที่มันทำมาดีแล้วนะ แล้วก็ประเมินปีละครั้งก็พอ แต่ถ้าประเมินแล้วมีจุดตรงไหนแล้วก็แก้ไปอย่างเช่นโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็จะมีเครื่องสร้างกล้ามเนื้อเครื่องยกกระชับเครื่องสลายไขมันสามเครื่องเลยนะคะถ้าเราตรวจวัดประเมินสัดส่วนร่างกายแล้วเอากล้ามเนื้อน้อยแล้วก็เน้นเครื่องสร้างกล้ามเนื้อแต่ดูแล้วกล้ามเนื้อมีอยู่แล้วแต่ไขมันเยอะแล้วก็เน้นลดไขมันถ้ามีปัญหาอยากยกกระชับตรงที่คอคางเหนียงก้นก้นแล้วก็ทำโปรแกรมเฉพาะรายไปนั้นแต่ละคนมันจะโปรแกรมไม่เหมือนกันนะคะแต่เรามีเครื่องมือครบค่ะ
ทีนี้อยากให้คุณหมอเอ่อพูดเอ่อเชิญชวนหน่อยค่ะว่าเรากำลังจะเปิดให้บริการแล้วนะคะ
ค่ะ ก็วันสิงหานะคะเราก็จะเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะคะถ้าใครสนใจอยากประเมินดูว่าเรามีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงไหมเพิ่มเติมไหมหรือใครสนใจตรวจสุขภาพเชิงลึกก็สามารถมาใช้บริการที่ศูนย์ไลฟ์สไตล์กับเวลเนสได้ค่ะก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆครบนะคะทั้งแพทย์ทางด้านผู้หญิงแพทย์ทางสุขภาพทางเพศแพทย์ทางการนอนในเรื่องการออกกำลังกายในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันเรื่องลดความเครียดหรือเรื่องการกายภาพแล้วก็มีหมดนะคะเพราะร่างกายเป็นของเราเราเน้นต้องดูแลตัวเองนะคะถ้าดูแลตัวเองให้ดีเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ